ให้ดูชัดๆเลยครับ เปิดข้างคือเอาเบอร์2นะครับ รากไทรนี่คือไม่ต้องไปยุ่งเขาเลยนี่ ด้านหลังนี่เราก็เอียงดูอย่างนี้นะครับปึ๊บนี่ผมจะเปิดให้ดูข้างนี้ก่อน โดยที่ว่า ผมก็จะใช้แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ปึ๊บนี่ สวมฟันเบอร์2เสร็จแล้วก็ปรับฟันขึ้นสูงสุด อย่างนี้ครับ แล้วก็ตัดเปิดข้างรากไทร ดูวิธีตัดของช่างอ้อนให้ดูชัดๆด้านข้างนะครับ อันนี้ผมยังไม่ตัดเปิดข้างคือเบอร์2สวมปรับฟันขึ้น แล้วก็ค่อยๆไถอย่างนี้ปึ๊บ ปึ๊บ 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 อันนี้เขาเรียกว่าเปิดข้างนะครับ ปึ๊บ ด้านข้างเราก็แบ่งฉากผมให้ได้อย่างนี้ได้อย่างนี้ สามเหลี่ยมด้านคูณด้านคูณฐานคูณสูงอะไรก็ว่าไป เพื่อที่จะให้มันได้สามเหลี่ยมที่ได้ฉากพอดี เบอร์2เนี่ยมันช่วยเราได้นะครับเป็นเทคโนอย่างดีเลย เทคโนตัวนี้ไม่ใช่ว่าเทคโนเอาไม้หน้าสามตีหรือเอาค้อนมาตีนะครับเทคโนโลยีที่ทำให้เราตัดผมได้ง่ายขึ้น คนฟังอาจจะไม่เข้าใจผมต้องอธิบายด้วย ครับ นี่คือเบอร์2เนี่ยมันมีฉากของมัน45อยู่แล้วเราก็พุ่งขึ้นไปเฉยๆอย่างนี้ครับ แล้วจะให้มันนวลกลมกลืนเนี่ยเราก็ทำอีกแบบหนึ่ง เราก็ปลดเบอร์2ออกไงปึ๊บ แล้วก็ปรับฟันลงต่ำสุด ให้มันนวลนี่คือทำอย่างนี้ นี่มันจะนวลสวยเลยเห็นไหมครับ ด้านข้างหูนี่ก็เช่นเดียวกัน พอเราปรับฟันลงแล้วมันจะพอดีนั่นมันก็จะได้เป็นเปิดข้างแล้ว อันนี้คือรากไทรดูด้านหลังนะครับเนี่ยมันเป็นอยู่แล้วนะ เปิดข้างรากไทรก้มนิดนึงนะครับนี่อย่างนี้มันเป็นอยู่แล้วเนี่ย เราก็หวีดู มันสวยอยู่แล้วเนี่ยปึ๊บ แล้วก็มาเปิดฝั่งนี้อีกนะครับนี่ดู ฝั่งนี้เราก็ปรับฟันปัตเตอร์เลียนขึ้นสูงปึ๊บ แล้วก็สวมฟันเบอร์2เข้าไป แล้วก็จับอย่างนี้ไถขึ้น ปื๊ดนี่มันก็ง่ายเบอร์2เวลาพุ่งขึ้นไปก็ให้ได้ฉากโผล่ขึ้นไป40องศาเนี่ยอย่างนี้เนี่ย ให้ชาวเน็ตได้เห็นนะครับ โผล่ขึ้นอย่างนี้มันก็เป็นทรงแล้วนะ ปึ๊บ เคล็ดลับก็คือปรับขึ้นนะก่อนจะใส่ฟัน ถ้าเราไม่ปรับขึ้นแล้วปัตเตอร์เลียนมันจะไม่เข้าครับ ครับเนี่ยมันจะง่ายขึ้นเลยครับเนี่ยปึ๊บ ปึ๊บให้เราดูอย่างนี้ให้ชาวเน็ตเขาดูอย่างนี้ <coughs> ว่า ด้านบนหูเนี่ยก็เอาหนึ่งหน้าฟันปัตเตอร์เลียนแค่นั้นพอเนี่ยทางด้านหลังใบหูก็หนึ่งหน้าฟันปัตเตอร์เลียนตะแคงนิดนึงอย่างนี้ เพื่อที่จะให้มันไปรับกับไอ้ตัวที่บนอย่างนี้ครับเนี่ย ทำให้ดูช้าๆให้มันละเอียดขึ้นมาเลยครับเนี่ย ให้ชาวเน็ตช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ช่างอ้อนแล้วก็ดูวิธีตัดเอาไปใช้ประโยชน์ เช่นว่าเปิดข้างหลังรากไทรก็ทำยังไงก็อาจารย์กันง่าเราก็บอกไปว่า นี่แหละทำให้ดูอย่างนี้แหละครับ เสียงก็เสียงอธิบายแบบต้นฉบับไม่มีการแปลงร่างไม่มีการ ไปอัดตัดต่ออะไรเลยครับผมก็ทำตามหน้าที่ที่ผมอยากให้ชาวเน็ตได้รู้ครับ เลียนแบบได้เอาไปจับต้องได้ ปัตเตอร์เลียนของต้าบาร์เบอร์ของเคไมเนี่ยยี่ห้อเคไมนะครับเนี่ย มันเขียนเอาไว้ว่าเคไมเนี่ย ครับ เราก็ต้าเขาเป็นคนลับคมปัตเตอร์เลียนเขาก็ทำส่งมาให้ผม ผมก็ขอบคุณเขาว่าเป็นคนดีมากต้าบาร์เบอร์เนี่ยเป็นคนเอื้อเฟื้อ แล้วถ้าใครจะไปลับคมปัตเตอร์เลียนหรือจะไป อะไรก็อยู่ที่จังหวัดชลบุรีของตาบาร์เบอร์แต่ของช่างอ้อนนี่อยู่จังหวัดนครราชสีมา 0887260729 นะเบอร์ช่างอ้อนนะถ้าติดต่อเรื่องปัตเตอร์เลียนเรื่อง อะไรเรื่องตัดทรงผมอะไรก็ผมก็จะบอกได้ครับผม ครับ อยู่ตำบลดงใหญ่บ้านดงใหญ่อำเภอพิมายครับผม ถ้าใครสนใจอยากจะช่วยเหลือช่างอ้อนช่างอ้อนเป็นร้านตัดผมทุลักทุเลบาร์เบอร์คุณงูดินประมูลศรีน่ะเป็นคนเอาผมไปลง ผมก็เลยเป็นนี่ครับถอดแล้วก็ถอดฟันเบอร์2ออกแล้วก็ปรับฟันลงต่ำสุด แล้วก็ตัดเหมือนฝั่งนู้นดูนะครับเนี่ยให้ดูชัดๆเลย ปึ๊บ ผมนิสัยชอบทำแบบนี้เพราะว่ามันทำง่ายไม่ต้องใช้หวี ถ้าเราไปเอาหวีมันก็จะทำให้เราสวมยากหน่อยหนึ่ง เราก็ลากขึ้นธรรมดาเนี่ย ตามหลักเขาจะแถกแบบนี้เนี่ยตามหลักเขาแต่มันไม่ค่อยเข้าผมหรอกแถกแบบนี้ผมมันจะไม่สวย ผมก็เลยเปลี่ยนไปนิดนึงว่าเอียงองศามัน เอียงให้มันเข้าอย่างนี้เนี่ยมันจะดูนวลกลมกลืนตรงไหนมีดำดำดำอย่างนี้เราก็รู้ เราก็ลากมันขึ้นจับหูนี่จับแตะลงมาอย่างนี้ ครับ นี่มันก็เป็นเปิดข้างลากใส่แล้วก็แตะหูอย่างนี้แล้วก็ ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นะครับ ผมก็ทำให้ดูอย่างละเอียดเลยครับแล้วก็ เอาหวีเนี่ยมา แตะขอบมันนิดนึงขอบมันอย่างนี้ เขาเรียกขอบมัน ไล่ยกปลายขึ้นหน่อย ด้านบนนี่อันไหนมันเป็นขอบอย่างนี้เราวัดดูด้วยหวีอย่างนี้เราก็รู้แล้ว บางคนก็ชอบเอากรรไกรซอย นะครับ นี่อย่างนี้เอากรรไกรซอยก็ได้ แล้วเอาหวีใหญ่อย่างนี้ดันขึ้นไปอย่างนี้ก็ได้ดันขึ้นไปแล้วก็ตัด มันก็เหมือนกันเหมือนกับใช้กรรไกรแหละแต่ว่า มันดีตรงที่ว่าถ้าสมมุติมันเป็นงอนๆอย่างนี้นะ เราก็งัดมันขึ้นมาอย่างนี้ ครับ แล้วถ้ามันงอนอย่างนี้เราก็งัดมันขึ้นมาอย่างนี้นี่ ให้ดูชัดๆเลยวิธีทำรากไทรนะผมจะบอกให้ดูนะ ที่ว่าก้มลงนิดนึงนะครับ เนี่ย ส่วนที่มันเป็นรากไทรเราก็ทำอย่างนี้ครับเนี่ย ครับ นี่ แล้วก็ยกมันขึ้นอย่างนี้ ครับเนี่ย นี่ทำอย่างนี้ เราก็จะเห็นเลยครับเนี่ย ผมไลฟ์สดให้ดูก็ได้เนี่ยอย่างนี้แหละครับเนี่ย รากไทรก็คือยกขึ้นอย่างนี้ครับเนี่ย ครับ ครับคนที่กดไลค์กดแชร์ก็ขอบคุณนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์ให้ผมขอบคุณมากเลยครับ ผมทำให้ดูก็ดูให้ชัดเลยครับเนี่ย ครับ ดูนะครับเนี่ยผมก็ทำให้ดูยังรากไทรแล้วก็งัดขึ้นอย่างนี้เนี่ย ปื๊ดอย่างนี้ นี่ ตรงนี้เฉียงหวีอย่างนี้แล้วก็ไล่ปลายออกเหมือนกับเราเอามือคีบนั่นแหละเหมือนกัน เหมือนกันแต่เราใช้หวีนี่ มันก็เหมือนเราเอามือคีบอย่างนี้แหละแต่ว่าเพียงแต่อาจารย์อ้อนทำให้ดูเป็นไกด์ไลน์ว่านี่รากไทรมันจะเป็นอย่างนี้ ปึ๊บตรงนี้ก็เหมือนกันเราดึงหวีมาอย่างนี้แล้วก็เฉียงหวีแล้วก็ตัด หรือเราจะช้อนหวีขึ้นอย่างนี้แล้วก็เฉียงหวีแล้วก็ตัดเช่นเดียวกัน เป็นรากไทรอย่างสวยเลยนะครับ ครับ นี่นะครับข้างหน้าไม่ต้องออก ให้มองดูตรงๆนี้ปึ๊บ ครับนี่ดูนะครับนั่น ให้ดูชัดๆเลยว่าเป็นรากไทรแล้วครับเนี่ยเป็นรองทรงเปิดข้างเป็นเปิดข้างรากไทรด้านบนไม่ต้องออกมันจะพอดี ครับ ทีนี้ไอ้วิธีการเหลี่ยมบางคนก็ถามมา ถามว่า เราจะกันข้างหน้าเหลี่ยมทำไงเราหวีผมไปอย่างนี้นี่ดูนะฮะแล้วก็ตั้งฉากหวีกับคิ้วเนี่ยให้ได้ฉากกับปลายคาง แล้วก็เปิดสวิตช์ตัวนี้แล้วก็ทำอย่างนี้มันก็จะเป็นเหลี่ยม เหลี่ยมโค้งอย่างสวยเลยเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็ถ้าสมมุติเราจะโค้งเราก็เอาตามจรอย่างนี้นี่ มันก็สวย อีกฝั่งนี้ก็เหมือนกันโค้งตามจรอย่างนี้ อย่างนี้แล้วมันก็สวย เนี่ย ปั๊บเลยเห็นไหมครับฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันดูนะ ดูฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกัน ให้ดูได้เลยนะครับเนี่ยสวย ฝั่งนี้ก็ปัดผมออกมานิดนึง แล้วก็ตั้งฉากว่า ระหว่างคิ้วกับปลายคางให้ได้ฉากของมันองศาคือด้านคูณด้านคูณฐานคูณสูงเราก็เคยเรียนเลขาคณิตมาเราก็รู้ นั่น มันก็จะเป็นเหลี่ยมแล้ว เพราะฉากของมันจะอยู่อย่างนี้นะ ถ้าเราเอียงอย่างนี้มันก็เอียงเอียงอย่างนี้มันก็เอียงเอียงอย่างนี้ก็เอียงทีนี้ไอ้ตรงนี้เขาเอาฉากไปหูเนี่ยเขาทำอย่างนี้ แล้วมันก็จะได้ฉากสวยไปคอยดูนะนั่น แล้วเราก็โค้งตามจรธรรมดาเนี่ย โค้งอย่างนี้เนี่ย ปึ๊บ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 เนี่ย ปึ๊บเนี่ย ปึ๊บเนี่ยมันก็ได้ฉากแล้ว ครับอันนี้เสร็จแล้วนะครับเนี่ยด้านหน้าไม่ต้องตัด หล่อมากครับดูนะครับคนนี้อายุเท่าไหร่เอ่ย ถึง12ยัง ถึง12 ปี
14ครับ
14 ปีครับขอบคุณครับยังไม่มีแฟนขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับสวัสดีครับ